Yo sup สวัสดีผู้บุกเบิกทุกท่านครับ ในยุคที่เราต้องปรับตัวกับอะไรหลาย ๆ อย่างเพื่อให้เราอยู่รอดกันแบบไปวัน ๆ แบบครบ สามสิบสอง เนี่ย และแน่นอนว่าถ้าผู้เล่นปรับตัวตามเกมเนี่ย เกมมันก็จะเบ่งกล้ามใส่เราเหมือนกัน จะทำมอนให้ยากมากขึ้น เลือดเยอะมากขึ้น มอนถึกขึ้น หรือมี moveset อะไรแปลก ๆ มากขึ้น แล้วคนที่เคยเบ่งกล้ามอัดใส่เกมเนี่ย ก็จะโดนเกมสวนกลับแบบ โคโนยาโร แต่ว่าเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้ใจร้ายถึงขนาดนั้น ถึงแม้ว่าเกมจะเบ่งกล้ามมาใส่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมดสิ้นหนทางซะทีเดียว ซึ่งทางเกมนั้นก็เลยเสนอแพ็คตัวละครกาชาที่ combo กันมาขายก็คือกะเอาแบบให้เราขายไตแบบไม่ครบ สามสิบสอง กันเลย คือมันดีนะมันดีแต่ว่าคนที่มีตัวละครเยอะเนี่ยก็สามารถเปิดมาเพื่อเสริม ไอ ดี เราให้แบบมันดูหล่อเท่ขึ้นมาได้ แต่คนที่กุมขมับแท้ๆเนี่ยคือผู้เล่นใหม่ หรือคนที่ยังจบ end game content ไม่ได้ ด้วยความที่เกมเขารู้ว่าตัวละครหน้าตู้คืออะไร เขาก็เลยจัดมอนมาขายแบบเออ อยากผ่าน เปิดสิกาชาน่ะ แล้วมิโฮโยก็จะ stonks อ่ะแบบ stonks อ่ะ you know let's get this buddy let's go และตู้กาชาใน patch สองจุดเจ็ด เองก็เป็นอีกครั้งที่พี่เหวยแกจัดแพ็ค Happy Meal มาขายแล้วแบบฉ่ำๆสงสัยคงจะเปลี่ยนทีมการตลาด และขอโทษที่เกริ่นมาอย่างยาวนานครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่หน้าเปิดตู้กาชา patch สองจุดเจ็ด เอาเข้าจริงเนี่ยตู้ละคร patch สองจุดเจ็ด เนี่ยมันค่อนข้างจะ high risk high return มากๆ โดยเฉพาะตู้กาชาครึ่งแรก ที่ผมกะจะไม่แนะนำให้เป็นหน้าเปิดซะด้วยซ้ำในคลิปนี้ แต่สาเหตุก็เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราจะเลือกเปิด Sunday ณปัจจุบันเองเนี่ยเขายังไม่ค่อยมีทีมที่ให้เขาไปเติมเต็มขนาดนั้นยกเว้นทีมของจิงหยวนเองที่เราก็เห็นได้ชัดกันอยู่แล้วว่ายังไงมันก็เล่นด้วยกันได้แน่ๆ work แน่นอน เพราะว่าพี่แกเล่นดึง action คน summon และตัวของ summon เองด้วย แต่ว่าถ้าเราจะเอาใน patch สองจุดเจ็ด ที่กำลังจะมาเนี่ย ตัวละครที่มีแล้วเล่นได้แบบไม่กาวเนี่ยก็คงจะมีแค่จิงหยวนคนเดียวเท่านั้น ถึงแม้ว่าโทพาสเองจะมีนัมมี่เป็น summon ก็ตาม แต่ว่านัมมี่นั้นสามารถเล่น action ของตัวเองได้ และแถมไม่ต้อง test เลยก็สามารถตอบได้ว่า ถ้าเราจะเอาซันเดย์ไปใส่แทนโรบินในทีม Follow Up เนี่ย มันก็จะไม่ได้ดูดีกว่าโรบินเลย ถึงแม้ว่าโทพาสเองจะมี damage มากขึ้น แต่ว่า damage ที่แถมจากโรบินที่เราเคยได้กันเนี่ย มันก็จะหายไป และ buff ต่างๆที่เคยแจกให้ทั้งทีมก็จะหายไปด้วย ดังนั้นมันไม่น่าจะดีกว่าโรบินได้เลยในทีมนี้ และคิดของซันเดย์หลักก็คือถ้าเอาตามที่ Official บอกคือมันจะออกไปในแนวทางที่ buff ใครสักคนในทีมมากกว่า และจะได้ buff มากขึ้นถ้าเกิดว่าตัวละครนั้นเนี่ยมี summon ด้วย ซึ่งจะออกไปในแนวทาง buff ทีมที่เป็น hyper carry ที่มี summon ซะมากกว่า ซึ่งสำหรับใครที่มีจิงเหวียนอยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำให้เปิดซันเดย์มาเพื่อทำให้จิงเหวียนเนี่ยเก่งมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่จะสรรหาเอาไปเล่นกับหลิงช่าเนี่ย ผมบอกว่ามันน่าจะดูดีอยู่ แต่ก็คงเป็นแค่ใน Pure Fiction เท่านั้น ซึ่งทีมนั้นก็คือหลิงช่าเจดซันเดย์แล้วก็ตัวของโรบิน ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนโรบินออกได้แล้วก็ไปใส่ตัวละครอื่นแทนเหมือนกัน แต่ว่าที่ผม fix จริงๆ จะเป็นแค่ สาม สล็อตแรกเท่านั้น และเนื่องจากซันเดย์เนี่ยมันดีขนาดเนี้ยทำไมถึงจะไม่เปิดกัน คือมันยังไม่ได้มีทีมให้ยัด yes แต่ว่าใครจะรู้ว่าในอนาคตเกมอาจจะสรรหาออกตัวละครที่มี summon มาเพิ่มหรือเปล่า ที่มีแน่ๆก็คือแอคเรียอาร์ตามที่โอเบิร์ตได้บอกไว้ ถ้าเกิดว่าใครจะเปิดรอหุ้นขึ้นเนี่ยยังไงก็คุ้ม to the moon แน่นอน confirm และอีกหนึ่งตัวละครในครึ่งแรกเหมือนกันก็คือจิงเหวียนเนี่ย คือตัวละครเนี้ยมันเป็นตัวละครที่นานมากๆแล้ว แต่เกมนั้นเขาก็ยังแอบ buff มาเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็จะเป็นการ buff ทางอ้อมซะมากกว่าที่ buff ชัดเจนที่สุดก็คือตอนนี้ก็คือตัวละครซันเดย์นี่แหละ ซึ่งถ้าพูดถึงความคุ้มในฐานะตัวละคร damage เองจิงเหวียนไม่ได้เป็น choice แรกๆที่หลายคนเลือกจะหยิบกัน ถ้าเกิดว่า buff ในคอนเทนต์ end game รอบนั้นเนี่ยไม่ได้อวยตัวของจิงเหวียน ถ้าเกิดว่าคุณจะเปิดจิงเหวียนแล้วไม่ได้เปิดซันเดย์ด้วยผมบอกตรงๆว่ามันไม่ได้เป็นตัวเลือกที่ดีสักเท่าไหร่นัก ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รักหรือว่าไม่ได้ชอบตัวละครนี้ ถ้าเกิดว่าจะให้แนะนำตู้แรกจริงๆเนี่ยผมจะแนะนำเป็น Sunday ส่วนจิงเหวียนนั้นสำหรับคนที่เปิดไว้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเปิด Sunday มาอัปเกรดเพื่อให้เก่งขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเปิดจิงเหวียนเองเนี่ยก็แนะนำว่าต้องมี Sunday ด้วย หรือไม่ก็ ไอ ดี ก็ต้องมี Sparkle อยู่ ไม่งั้นมันไม่คุ้มเลยที่จะเปิดมา และสิ่งที่เป็นไฮไลท์ใน patch นี้ก็คือตู้ครึ่งหลังก็คือฟิล ฟูกัว ฟาเก้ ไอฟาเก้นั่นมาได้ไงวะ ซึ่งหลังจากตู้ครึ่งแรกเนี่ยมันแพ็คขายไปแล้วเนี่ย แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยคือของแท้ premium set เพราะคิดของฟิลหรือว่าชิงวินเองเนี่ยมันคือ เอ็ม ซี ประสาน Pro Max ครับ เพราะแค่เราใส่ไปในทีมเนี่ยเราสามารถทำให้ทั้งทีมเนี่ยทำ damage super break ได้ และยังมีหลอดเบรกหลอดที่ สอง ให้ด้วย ซึ่งผมเดาว่าอาจจะมาจาก talent หรือไม่ก็ trait สักเบ็ดหนึ่งเนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกก็ให้นึกถึงรอบ เอ็ม โอ ซี ที่แรปป้ามาใหม่ๆนั่นแหละ และ skill นั้นคือการ buff เพื่อนคนหนึ่งให้ตีแบบไม่สนท่าบนหัวมัน ก็แง่ละขอญาตแม่ยาวๆสักที และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เมื่อคนที่ได้ buff โจมตีน่ะจะแปะลด def มอนอีกด้วย ซึ่งนั่นมันโคตรจะโกงเลย ตัวละครนี้นะเปิดมายังไงมันก็คุ้มแน่นอน และสำหรับตอนนี้ผมให้คุ้มกว่า Sunday ซะด้วยซ้ำเพราะเปิดมาเนี่ยเขามีทีมที่สามารถเล่นได้เลยทันที และยังเป็นการอัปเกรดทีมแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบอีกด้วย และแถมครึ่งหลังอีกตัวเองก็ยังเป็นไฟไฟด้วย และตัวละครไฟไฟเองเป็น ดี พี เอส แบบ top tier สำหรับสายเบรกอยู่แล้ว ซึ่งจะมี อี ศูนย์ ก็ดี เปิด E เพิ่มก็คุ้มผมบอกแล้วว่า ล้มละลาย Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม HonkaiStarRail บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้อีก พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม สามารถจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมเกมได้ทั้งบนเว็บไซต์และก็ในไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ซึ่งก่อนเราจะจากกันไปผมจะสรุปให้แบบอ้าวแล้วแบบนี้เราจะเปิดใครดีวะถ้าเอาคุ้มจริงๆมีแค่ครึ่งหลังเท่านั้นส่วนครึ่งแรกจะบอกว่ามันก็ต้องลุ้นนิดนึงถึงแม้ว่า Official จะบอกว่าแอคเรียอาเนี่ยเป็นตัวละครสาย summon แต่มันก็ไม่มีอะไรรับประกันเลยว่าตัวละครนี้มันจะแจ่มจนเราต้องแบบว้าวแบบโอ้ my god อะ และเราอาจจะได้ใช้ เอ็ม ซี ความทรงจำแทนซันเดย์ก็ได้ซึ่งอันนี้เราก็ไม่อาจจะทราบได้เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับคนที่อยากลองเล่นตัวละครใน patch ใหม่ที่จะมาใน patch ถัดไปจาก patch สองจุดเจ็ด เนี่ยซันเดย์นั้นเป็นตัวละครที่ถือว่าน่าเปิดแบบมาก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 เพราะว่าส่วนตัวผมเองจะไม่ค่อยเชียร์ให้พวกคุณคุณทั้งหลายเนี่ยข้ามตัวละครประสานหันกันสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้ใช้เลยในทันทีแต่ใน patch ถัดไปมันจะได้ใช้แน่นอนแต่มันก็ครึ่งหลังนะคุณและสำหรับจิงหยวนเองถ้าเกิดว่าไม่ได้รักหรือไม่ได้ชอบเนี่ยมันไม่ได้คุ้มเลยเพราะว่าข้อเสียของจิงหยวนนั้นเราก็ยังรู้ๆกันอยู่ซึ่งมันก็ยังไม่ได้ถูกแก้ไขสักขนาดนั้น แต่ว่าที่รุ่นเติบจริงๆก็คือครึ่งหลังสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีตัวละครอะไรเลยเนี่ยผมจะเชียร์ให้คุณเปิดทั้งคู่แบบเปิดทั้งคู่เลยเพราะว่า เอ็ม ซี ของเราเนี่ยกำลังจะได้ไปเล่น path ใหม่แล้วซึ่งมีโอกาสจะได้กลายเป็น core ของ path ใหม่ของทีม summon ทำให้ตัวแจก super break เองนั้นที่จากเดิมมีอยู่แล้วเนี่ยมันไม่มีแล้ว ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นทีมเบรกต่อเนี่ยยังไงเราก็ต้องมีฟิวส์จริงๆเพราะเนื่องจากเป็นตัวละครที่แจก super break ได้แล้วความคุ้มค่าทางอ้อมก็คือความสะดวกในการจัดทีมจะมีมากขึ้นเพราะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าเราอยากเล่น summon ที่ห้องบนแล้วห้องล่างจะเล่น super break เออสุดท้ายเนี่ยยังไงของมันก็ต้องมีจริงๆและสำหรับไฟไฟเองก็ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะคนไม่มีก็ไปเปิดได้เลย เพราะถ้าเกิดว่าคุณอยากปลดล็อกเกมแบบ easy mode เนี่ยก็ไปเปิดเถอะครับแต่ถ้าเกิดว่าชอบ hardcore ก็สามารถข้ามได้หรือว่าใครที่มีแล้วเนี่ยแล้วไม่ได้มีแผนจะปลด E เนี่ยก็สามารถข้ามได้แต่ก็อย่าไปทุ่มทุนใน patch นี้ก็สมดเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย patch หน้าเนี่ยคุณจะได้จองวัดแน่นอนหรือไม่ก็ต้องขายไตอีกข้างที่เหลือนะครับแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหน้าเปิดตู้กาชา patch สองจุดเจ็ด patch นี้เองเนี่ยก็มีแต่ตัวละครตึงๆกันทั้งนั้นซึ่งยังไงเราก็ต้องวางแผนกันให้ดีๆสักหน่อยไม่งั้นเราก็อาจจะล้มละลายตามที่หมีมันหวังไว้ก็ได้และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub และกดแชร์ให้ด้วยเนี่ยจะขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบาย.